รวมรถมือสอง JK ค่ะ ขอนำเสนอเก๋งบ้านๆนะคะ ทนทานใช้งานดี ราคาคันนี้นะคะ 75,000 บาทค่ะ มีเอกสารครบ ภาษี 68 ค่ะ รถเก๋งมือสองบ้านๆนะคะ รถ Toyota Vios 1.5 เกียร์ออโต้ค่ะ รถยนต์ปี 06 เครื่องยนต์ 1.5 นะคะ เป็นเครื่องเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ทนทานดูแลง่ายไม่จุกจิก เชื้อเพลิงน้ำมันล้วนนะคะ 9195 เติมได้หมดค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ขึ้นลงครบปกติ กุญแจรีโมท แอร์เย็น คอนโซลหน้าสวย แผงประตูสวย ภายในสะอาดนะคะ ล้อแม็กขอบ 15 ยางดี ช่วงล่างดี รถเดิมๆ พร้อมใช้ค่ะ 75,000 บาท ราคาเงินสดนะคะ พร้อมเล่มค่ะทุกท่าน รถอยู่ที่ตัวเมืองเพชรบูรณ์นะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะคะ นัดหมายล่วงหน้ากันด้วยค่ะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่าย สำหรับวันนี้แอดมินนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ